อธิบดี ดี เอส ไอ ขอความร่วมมือนักกฎหมายให้ข้อแนะนำการทำงานแก่สรสในการรักษาความสงบเรียบร้อยหลังศาลแพ่งมีคำสั่งห้ามเก้าข้อโดยยกกรณีกปปสยึดพื้นที่กรมพัฒนาพลังงานเป็นเวทีปราศัยแต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิบัติการใดๆได้กปปสสงขลาเวทีข้างศาลากลางจังหวัดโชว์หักซิมการ์ด เอ เอ เอส และเทเครื่องดื่มกระป๋องทิ้ง คว่ำบาตรสินค้าและบริการในเครือชินคอร์ปเป็นตัวอย่างประกาศชัดปักหลักสู้คู่ขนานเวทีกรุงเทพจนกว่าระบอบทักษิณจะหมดไป ชาวนาเครียดไม่มีเงินจ่ายหนี้นอกระบบผูกคอใต้ต้นไม้ท้ายหมู่บ้านเข้าชัยภูมิชาวบ้านช่วยได้ทันตำรวจบุกจับเจ้าหนี้เงินกู้ทันทีสองคนสารภาพปล่อยกู้จริงไม่เกินรายละ สองหมื่น บาทไม่เชื่อลูกหนี้ชาวนาผูกคอหนีหนี้
สนับสนุนโดย แอท แทค ทรี ดี Clean Action